โพสต์เศร้ากลางดึกเบียร์เดอะวอยซ์ แฟนคลับแห่เป็นห่วง หลังมีข่าวลืออ้างเป็นคลิปของเบียร์เดอะวอยซ์หลุดว่อนกลางโซเชียล เป็นเรื่องราวดังกล่าวยังไม่ถูกเปิดเผยว่าใช่สาวเพียงหน้าเหมือนหรือเปล่า แต่ทุกคนต่างให้กำลังใจให้เธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้เบียร์เดอะวอยซ์ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าปล่อยทุกอย่างไปและดูว่าอะไรคงอยู่บ้าง เรียกว่าเธอเข้มแข็งพร้อมเผชิญปัญหาจริงๆ แต่ล่าสุดนั้นทำเอาแฟนๆเป็นห่วง เพราะเธอได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว และลงข้อความเป็นภาพของกุหลาบเหี่ยวเฉา แต่เธอยังคงยิ้มได้ หลังจากที่โพสต์ได้ถูกแชร์ออกไปนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจยิ้มเยอะๆนะคะ ส่งกำลังใจให้ มันจะผ่านไปด้วยดีค่ะพี่เบียร์